สวัสดีเอฟซีที่น่ารักทุกผู้ทุกคนจ้า มื้อนี้เฮาก็สิมาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้า กล้วยนี่ก็บ่แม่นกล้วยสุกห่ามๆ เด้จ้า นี่กล้วยสุกคักแล้วจ้า <laughs> บ่รู้ว่าสิเฮ็ดหยังกินก็เลยเอามาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้า คิดอยากกล้วยบวชชีนำล่ะ ก็เลยไปซื้อกะทิ กะทิมื้อนี้เฮาก็สิบ่ใส่กะทิกล่องเด้จ้า มื้อนี้ก็สิเป็นกะทิสดเลยจ้า ไปซื้ออยู่ร้านนั่น เขาขายกะทิเนาะ เฮาก็ซื้อมาเคิ่งโลแล้วเฮาก็มาเฮ็ดกล้วยบวชชีจ้า จากนั้นเฮ็ดกล้วยบวชชีแล้วแล้วก็บ่พอจ้า มื้อนี้เฮาก็สิเฮ็ดตำบักหุ่งจ้า กินตำบักหุ่ง บ่กินตำบักหุ่งบ่ได้จ้า คือจั่งมันบ่แล้วนี่ล่ะ เฮาก็เอาบักหุ่งออกมาฝานเลยจ้า ฝาน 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 เสร็จแล้วเฮาก็ตำบักพริกลงไป บักพริกนี่เฮาก็ใส่ เฮาบ่ได้ใส่บักพริกตามอายุเด้จ้า <laughs> มันสิเผ็ดโพด <laughs> เฮาก็ตำ ตำ ตำบักพริกจักสี่ห้าหน่วย เสร็จแล้วเฮาก็ปาดบักเขือเทศลงไปเนาะ บักเขือเทศเฮาก็ใส่หลายแหน่ เพราะว่าเฮ็ดให้น้ำมันนัว ใส่จักสามสี่หน่วยพู้นล่ะ แล้วเฮาก็ตำ ตำ ตำบักเขือเทศลงไป จากนั้นเฮาก็ใส่บักกอกของเฮา บักกอกนี่เอามาแต่ในตู้แช่จ้า เอามาแต่บ้าน หลายหลายจ้า ไปหาเก็บเอาอยู่นาเนาะ ต้นบักกอกหล่นเต็มอยู่ เอามาล้างแล้วก็เอามากรุงเทพฯ แล้วก็เอามาแช่ตู้เย็น แช่ช่องฟรีซไว้เนาะ กินได้โดนโดนจ้า จากนั้นเฮาก็ใส่น้ำปลาร้าลงไป ใส่ผงนัวเนาะ แล้วเฮาก็ใส่บักหุ่งที่เฮาฝานไว้ แล้วเอาไปคนๆ ยั่วๆๆๆ ลงไปเนาะ โอ้ย สีสันเป็นตาแซ่บบ่จ้า มาเด้อ ผู้ใดสิกินตำบักหุ่ง ทำของหวานแล้วก็ทำของคาวจ้า นี่ เสร็จแล้วเฮาก็ใส่ข้าวปุ้นลงไปจ้า เฮากินบักตำบักหุ่งเผ็ดๆ ใส่ข้าวปุ้นยั่วๆ ลงไป เผ็ดแล้ว แล้วเฮาก็มากินของหวานนั่นตั๊ว กินกล้วยบวชชีเนาะจ้า เสร็จแล้ว นี่จ้า ตำซั่ว มื้อนี้คิดอยากตำซั่วจ้า กินกับผักเกษตรอ่อนนี่คือสิแซ่บเป็นตาหน่ายเนาะ โอ้ย เว้าแล้วก็น้ำลายไหล มาเด้อจ้า ผู้ใดสิกินตำซั่วนำกัน มาเด้อ กินเผ็ดๆ แซ่บๆ นี่ ซดของหวานกล้วยบวชชีฮ้อนๆ โอ้ย หวานมัน แซ่บๆ จ้า โหน่ะ ขวดออกจากครก ฟังแต่เสียงขวดครก <laughs> ขวดออกจากครกแล้วจ้า เป็นตาแซ่บ สีสันน่ากินมากเลยจ้า มาเด้อ พู้นน่ะ บ้วมคำใหญ่ๆ เนาะ กินกับทอดไข่ นี่ เราก็ต้องมีไข่เจียวด้วยจ้า แล้วก็มีผัก ของเฮามื้อนี้ก็สิมีผักขา แล้วก็ผักเกษตรอ่อนเนาะ โอ้ย บ้วมคำใหญ่ๆ แซ่บ มาเด้อจ้า น้ำลายไหลแล้ว พู้นน่ะ คำใหญ่ๆ เลย มาเด้อ มาเด้อ โอ้ย สีสันน่ากินมากเลยจ้า รอชมคลิปต่อไปเลยจ้า ว่าเฮาสิเฮ็ดหยังกินเนาะ สวัสดีจ้า